สวัสดีครับ วันนี้ ผมจะมาเล่าถึงเรื่องราวของ Salvator Mundi นะครับ ภาพเขียนที่มีทั้งมนต์ขลัง ความลึกลับและก็มูลค่าที่สูงจนแทบไม่น่าเชื่อ ภาพนี้มีขนาดประมาณ 66 เซนติเมตรคูณ 45 เซนติเมตรเท่านั้นนะครับ วาดด้วยเทคนิคสีน้ำมันบนแผ่นไม้ ซึ่งเป็นเทคนิคยอดนิยมในยุคเรเนซองส์ ภาพนี้เชื่อกันว่าเป็นผลงานของลีโอนาร์โด ดาวินซีนะครับ วาดขึ้นในช่วงประมาณปีคริสตศักราช 1499 ถึง 1510 นั่นหมายความว่ามันมีอายุมากกว่า 500 ปีแล้วนะครับ แต่ความน่าทึ่งก็คือแม้เวลาจะผ่านมายาวนานแต่ภาพนี้ก็ยังคงตราตรึงผู้คนที่ได้พบเห็น Salvator Mundi เคยหายสาบสูญไปนานหลายศตวรรษนะครับ จนกระทั่งมันถูกพบในปี 2005 ในตลาดขายของเก่าในสหรัฐอเมริกา ตอนนั้นอยู่ในสภาพที่เรียกว่าชำรุดทรุดโทรมเป็นอย่างมาก จนคนส่วนใหญ่คิดว่ามันเป็นแค่ภาพเขียนเลียนแบบราคาถูกๆ และเจ้าของในเวลานั้นซื้อมาในราคาเพียง 45 ปอนด์หรือประมาณ 2,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ แต่หลังจากการบูรณะและก็การวิเคราะห์เชิงลึก นักวิจัยจำนวนหนึ่งนะครับยืนยันว่ามันคือผลงานต้นฉบับของเลโอนาร์โด ดาวินซี แต่หลังจากถูกประมูลไปในปี 2017 ด้วยมูลค่าสูงถึง 410.3 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือราว 15,000 ล้านบาท ก็กลายเป็นภาพเขียนที่มีราคาแพงที่สุดในโลกไปในทันทีเลยนะครับ ผู้ชนะการประมูลก็คือเจ้าชายมกุฎราชกุมารโมฮัมเหม็ดบินซัลมานแห่งซาอุดิอาระเบียนั่นเอง ซึ่งมองว่าภาพนี้เป็นสัญลักษณ์สำคัญของการส่งเสริมศิลปะในประเทศ ปัจจุบันมีข่าวลือว่ามันถูกเก็บไว้ในเรือยอชต์ส่วนตัวชื่อซีรีเน่ สาเหตุที่ทำให้ภาพนี้มีมูลค่าสูงขนาดนี้มีหลายประการเลยนะครับ เพราะอะไรบ้าง อย่างแรกก็คือเป็นที่ทราบกันดีว่าเลโอนาร์โด ดาวินซีเนี่ยเป็นศิลปินระดับตำนาน มีผลงานหลงเหลืออยู่ในปัจจุบันเพียงประมาณสัก 20 ชิ้นเท่านั้นเองนะครับทำให้ทุกผลงานของเขานี่มีคุณค่าในระดับที่ประเมินราคาไม่ได้ นอกจากนี้ Salvator Mundi ยังเป็นหนึ่งในไม่กี่ภาพของเขาที่อยู่ในมือของเอกชนที่ไม่ใช่พิพิธภัณฑ์นะครับ ภาพนี้แสดงถึงพระเยซูคริสต์ในฐานะ Savior of the World หรือผู้ช่วยโลก ถือเป็นภาพที่มีความหมายลึกซึ้งในเชิงศาสนาและประวัติศาสตร์แห่งยุคเรเนซองส์เลยนะครับ ก่อนที่จะถูกประมูล ภาพนี้เคยเป็นที่ถกเถียงกันในหมู่นักวิชาการว่าภาพนี้เป็นของเลโอนาร์โด ดาวินซีจริงหรือไม่ แต่หลังจากการบูรณะและตรวจสอบอย่างละเอียดในช่วงต้นศตวรรษที่ 21 นะครับ ผู้เชี่ยวชาญหลายคนเนี่ยยืนยันว่าภาพนี้เป็นของเลโอนาร์โดจริง แม้จะมีข้อกังขาในบางประการ แต่นั่นกลับทำให้ยิ่งทวีความน่าสนใจและทำให้ราคานี้พุ่งสูงขึ้นไปอีกนะครับ การประมูลในปี 2017 จัดโดยคริสตี้สดึงดูดผู้ซื้อที่เป็นมหาเศรษฐีจากทั่วโลกเลยนะครับ โดยเฉพาะในกลุ่มประเทศตะวันออกกลาง ซึ่งให้ความสำคัญกับการครอบครองศิลปะระดับโลกเพื่อเสริมสร้างภาพลักษณ์ทางวัฒนธรรม ที่สำคัญอีกเรื่องก็คือ ภาพนี้เคยเป็นสมบัติของกษัตริย์ชาญที่หนึ่งแห่งอังกฤษก่อนจะหายสาบสูญไปนานหลายศตวรรษและถูกพบอีกครั้งในปี 2005 โดยอยู่ในสภาพที่ชำรุดทรุดโทรมนะครับ แม้ว่าจะมีการยืนยันว่าเป็นผลงานของเลโอนาร์โดที่ยังมีข้อสงสัยหลายๆอย่างเลยนะครับแต่สิ่งนี้กลับกลายเป็นปัจจัยที่สำคัญที่เพิ่มความน่าสนใจให้กับภาพและดึงดูดนักสะสมที่ต้องการจะครอบครองในสิ่งที่ถูกพูดถึงในวงกว้างระดับโลกนี้ และมกุฎราชกุมารโมฮัมเหม็ดแห่งซาอุดิอาระเบียมองว่าภาพนี้เป็นสัญลักษณ์ของการส่งเสริมศิลปะและวัฒนธรรมที่สำคัญในประเทศ นอกจากนี้ยังมีแผนจะนำภาพไปจัดแสดงในพิพิธภัณฑ์ลูฟร์อาบูดาบีด้วยนะครับซึ่งจะเป็นการเพิ่มคุณค่าเชิงสัญลักษณ์ให้กับภาพนี้อีกด้วย มูลค่าของ Salvator Mundi ไม่ได้ขึ้นอยู่กับแค่ตัวภาพวาดเพียงอย่างเดียวแต่ยังสะท้อนถึงอะไรอะไรหลายอย่างเลยนะครับ และสิ่งที่ผมพูดมาทั้งหมดก็คือสาเหตุหลักที่ทำให้ภาพมีราคาแพง ความเป็นเอกลักษณ์ของเลโอนาร์โด ดาวินซีประวัติศาสตร์ความเป็นมาที่ลึกลับยาวนานและการแข่งขันอย่างหนักของมหาเศรษฐีในตลาดศิลปะระดับโลก ทำให้ภาพนี้นี่กลายเป็นหนึ่งในสัญลักษณ์ของมูลค่าศิลปะที่ไม่มีที่สิ้นสุดนะครับ ในโลกของการประมูลศิลปะระดับสูงนั้นการประมูลภาพวาดระดับตำนานแบบนี้นี่ไม่ใช่แค่เรื่องของการครอบครองงานศิลปะเพียงอย่างเดียวนะครับแต่มันยังเป็นการแสดงถึงอำนาจและสถานะของผู้ซื้อด้วยการประมูลกลายเป็นสนามที่บรรดามหาเศรษฐีและมหาอำนาจนี่ใช้เพื่อแสดงถึงความมั่งคั่งและความสามารถในการเข้าถึงสิ่งที่คนทั่วๆไปไม่มีวันสัมผัสได้ ในกรณีของ Salvator Mundi การแข่งขันในกลุ่มเศรษฐีโดยเฉพาะอย่างยิ่งในตะวันออกกลางที่กำลังแข่งขันกับเรื่องวัฒนธรรมและการส่งเสริมภาพลักษณ์ประเทศ เช่นซาอุดิอาระเบียสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ทำให้การประมูลยิ่งทวีความร้อนแรงขึ้น ดังนั้นอาจจะพูดว่าการซื้อภาพนี้ก็คือการเอาความรวยมาข่มกันก็คงไม่ผิดนะครับ เพราะผู้ชนะไม่ได้แค่ได้ภาพไปครอบครองเท่านั้นแต่ยังได้ชื่อเสียงในฐานะผู้ที่เหนือกว่าในเวทีศิลปะระดับโลกอีกด้วย และนี่คือเรื่องราวของ Salvator Mundi ภาพวาดที่ไม่เพียงแต่เป็นผลงานศิลปะระดับโลกแต่ยังสะท้อนถึงความหมายของความหายากและการแข่งขันในโลกศิลปะที่ทำให้มันกลายเป็นภาพที่แพงที่สุดในโลกในที่สุดนะครับ ท่านผู้ชมคิดว่ามันคุ้มค่าหรือไม่ที่จะจ่ายเงินมหาศาลเพื่อครอบครองสิ่งนี้ ตัวชิ้นผลงานศิลปะควรมีมูลค่าราคาสูงขนาดนี้จริงๆหรือเปล่า ขอฝากไว้ให้คิดนะครับ หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆออกมา ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมพบกันใหม่ สวัสดีครับ